ทำไมต้องเลือกเสรีรวมไทยฮะรอบนี้
ใช้เวลาเท่าไหร่ใช้เวลา
ไม่จับเวลาครับเชิญเลยครับ
ครับ ครับ
ทำไมต้องเลือกเสรีรวมไทยฮะ
ขณะนี้มันก็ใกล้การเลือกตั้งแล้วนะฮะโพลที่ออกมาเนี่ย3พรรคใหญ่พรรค
ประชาชน
ประชาชนพรรค
เพื่อไทย
เพื่อไทยพรรค
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยนะโหวตคนโหวตกันไม่เยอะเลย
ฮะ
ก็เหลืออีก 24-25% ที่ยังไม่ได้แสดงความคิดเห็นใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า ถ้าสนใจเสรีพิศุทธ์ อยากให้เสรีพิศุทธ์นะมาเป็นผู้บริหารประเทศแล้วไอ้ 24% เนี่ย
อ่า
โหวต
เสรีรวมไทย
พรรคเสรีรวมไทยให้หมด
ให้หมดเลยฮะ
ให้หมดนะครับเอ้าถ้าไม่หมดผมจะมาบริหารได้ไง
อ๋อ
ถูกไหมเพราะว่าจะบริหารได้ จะต้อง มีสส25 คนขึ้นไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นโหวตมาเลยอย่างน้อยๆนะ
ใช่ครับ
เพื่อพรรคเสรีรวมไทยขอ 12 ล้านเสียง
เออ
นะครับให้ตรงกับเบอร์ 12 นี่
โอเค
นะครับยังไม่จบอ้าวยังนะพี่มาเป็นนายกรัฐมนตรีให้
ฮะ ครับ
และที่เป็นถ้าพี่เป็นนายกรัฐมนตรีนะ การจัดการรัฐบาลเนี่ยไม่เหมือนนักการเมืองคนอื่นทั้งสิ้น
ครับ
นะนี่ไม่ได้พูดกระทบใครพรรคการเมืองทั้งหมดทั่วไปนะ
ฮะ
ใครมาร่วมรัฐบาลใช่ไหมก็จะแบ่งโควต้ากันไปพรรคนู้นพรรคนี้
ครับ
แล้วคนนั้นก็ไปจัดรัฐมนตรีมา นายกก็ไม่มีสิทธิ์
ครับ
ถูกไหมพอไปจัดมาโอ้โหดำปีนู่นมาไม่ได้อย่างเงี้ยนะก็เอาลูกมาหลานมาเอาพ่อมาเอาน้องมาแทน
แต่ถ้าท่านเสรีเป็นนายก
นะ รัฐมนตรีเนี่ยไม่ใช่เอามาฝึกงานนะครับ
ครับ
มันเอาต้องคนเอามีความรู้ความสามารถบริหารประเทศแทนใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าพี่เป็นนายกรัฐมนตรีนะ
ครับ เป็นไงฮะ
พี่ไม่เอาเลยคนในพรรคเสรีรวมไทย
เออ เอาแล้วเอาใครมาเป็นฮะถ้างั้น
เป็นรัฐมนตรีเอาผู้ที่มีความรู้ความสามารถในประเทศนี้ทั้งหมด
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
ซึ่งมันจะไปตามพระบรมราโชวาทรัชกาลที่9นะในบ้านเมืองมีทั้งคนดีและคนไม่ดีถูกไหม
ครับ
การทำให้บ้านเมืองสงบสุขเรียบร้อยได้อยู่ที่การยกย่องคนดีสนับสนุนคนดีให้คนดีได้เข้ามานะปกครองประเทศและควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจถูกไหมเพราะฉะนั้นพี่ก็จะได้คนที่มีความรู้ความสามารถมาบริหารประเทศใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
ลองดูตัวอย่างนี่ พรรคภูมิใจไทย
ฮะ
นะมีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลใช่ไหม
ครับครับ
ก็โอ้โหเอา พรรคนู้นพรรคนี้ขึ้นมาแล้วก็แบ่งโควต้าไปใช่ไหม
อ๋อ
แต่ก็มีคนนอก
ครับ
ใช่ไหมครับ
แต่ถ้าเสรีรวมไทยนี่คือจะเอาคนนอกมาเลยฮะ
เดี๋ยวที่ คนนอกหมด
หมดเลยโอ
ใช่เห็นไหม้ คุณอนุทินจะบอกมาถ้าเลือกมาครั้งนี้เอาคุณศรีเดชเป็นรองนายกเอาเอ่ยนิติอดีตอธิบดีสรรพากรสำริดเป็นรองนายกเอาสุภจีเป็นรองไม่เห็นบอกเอานักการเมืองเป็นนายกเลย
อืม
แสดงว่าคนนอกเนี่ยมีความรู้ความสามารถใช่ไหม
ครับ
คุณถึงมาชู
อืม
ว่าถ้าคุณเป็นนายกคุณจะเอาพวกนี้มาเพราะฉะนั้นพี่ชูไม่ใช่3คนพี่ชูหมดเลย35คน
ทั้งหมด โอ
นะครับ
้
ต่ออีกนิดนึง
อันนี้เดียวนิดเดียว
นะอีกนิดเดียวนะแล้วถ้า35คนเป็น
ฮะ
รัฐมนตรีบริหารประเทศกันแล้วนะ
ครับ
ไม่ใช่อยู่ดีนะคุณไปบริหารกันเลย นะครับบ้านเมืองต้องมีกฎหมายใครปล้นการฆ่าคันข่มขืนใครติดคุกใช่ไหมแต่ขนาดมีกฎหมายมันยังนะฝ่าฝืนกฎหมายพระก็มีศีลใช่ไหมแล้วพระยังประพฤติผิดไหมมีใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นนักการเมืองเนี่ยไม่มีอะไรควบคุม
ครับ ครับ อ่า
เกมเลยเข้ามาถึงบริหารประเทศมันถึงได้ทุจริตคอร์รัปชันแสวงหาประโยชน์เอาทุนคืนไงเพราะฉะนั้นถ้าพรรคเสรีรวมไทยมาบริหารประเทศจัดคณะรัฐมนตรีเสร็จเรียบร้อยนะจะประกาศอุดมการณ์ในการบริหารประเทศ
เออ ครับ ครับ
นะคือขยันประหยัดซื่อสัตย์เสียสละพึ่งตนเองและร่วมมือกันเพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีข้าราชการ 2-3 ล้านคนประชาชนอีก 60-70 ล้านนะ
ครับ
จะต้องยึดมั่นในอุดมการณ์นี้จะคิดจะทำอะไรต่างๆเนี่ยต้องอยู่ตามอุดมการณ์ไม่ใช่พอแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีเข้าห้องปุ๊บโอ้ยผมไม่ดีผมสวยวอลเปเปอร์ไม่ดีกูลื้อทิ้งทำใหม่หมดเอางบประมาณทั้งนั้นรถประจำตำแหน่งมีแล้วกูไม่เอากูเอารถใหม่งบภาษีประชาชนนั้น
ไม่ได้ ครับ
หรือจะบริหารประเทศโครงการอื่นๆนะก็จะทุจริตคอร์รัปชันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคือนะนโยบายแนวทางถ้าพี่น้องประชาชนชอบใจก็เลือกพรรคเสรีรวมไทยหมด12
ครับ
ล้านเสียงขึ้นไปนะ
ครับ
รับรองได้เห็นอันนี้แน่
โอเคเบอร์
12
โอเคครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว วันนิวส์ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ วันนิวส์ ครับ